สวัสดีตอนเช้าครับผมนะ ฟังรายงานอากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางทะเลนะฮะดรวัฒนากันบัวนะฮะบอกว่าฝนจะตกต่อเนื่องถึงสิ้นเดือนวันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบฝนตกต่อเนื่องเลย นะก็ได้เวลาปลูกผักนะฮะเตรียมหลุมไว้ละนะ ตรงนี้มีท่ออยู่สามท่อรื้อของเก่าออกปลูกของใหม่ นะฮะท่อซ้ายมือเมื่อกี้ปลูกมะระไว้แล้วนะ แล้วก็ใช้มะนาวทำเป็นค้างมะระ มะระจีน ตรงนี้จะปลูกฟักทองนะ สองอ่างอ่างละอ่างละชนิดฟักทองมีอยู่สองสองนะ นะครับผมแล้วก็ใช้อะไรเป็นค้างใช้มะม่วงหาวมะนาวโหให้เป็นค้างนะครับผม <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโหก็มีความสวยงามนะแล้วก็ใช้ทำค้างด้วยนะครับผม นะ มี ถั่ว ถั่วค้างเดี๋ยวไปปลูกหลังบ้านในหลุมเพอร์มาคัลเจอร์นะ หมักหลุมไว้สองสามเดือนแล้วนะตั้งแต่ก่อนลงใต้ตอนนี้ขึ้นมาจะไปปลูกแล้วนะครับผม ก็ปลูกอาหารปลูกความสุขนะฮะปลูกความสวยงามนะปลูกความรกปลูกสีเขียวไว้ในบ้าน <laughs> ทุกอย่างประกอบกันก็เป็นอาหารเป็นความสุขเป็นศิลปะนะฮะ เป็นวิถีชีวิตแล้วก็เป็นความสวยงาม <laughs> ความอบอุ่นด้วยครับผมสวัสดีครับ